โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเป็น Super Sonic ในSonic 2นะครับ กดข้ามไปเลย ขวาบน โอเคนะครับ Start Game นะครับ ผมก็จะสอนวิธีการเป็น Super Sonic นะครับ ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบการโกงนะครับ เพราะว่ามันจะแบบต้องแบบแปลงรูปเป็นสิ่งของนั้น แล้วเราก็ต้องทำลายสิ่งของนั้นๆ แล้วมันก็จะได้พลัง เขาเรียกว่าอะไรเป็น เอาง่ายคือเป็นทีวีอะ ทีวีอะถ้าเราทำลายมันก็จะเป็นพลังอะ แต่ถ้าเราใช้ <coughs> แต่ถ้าเราใช้ debug กันเนี้ยมันจะแปลงเป็นสิ่งของทั้งหมดเลย เดี๋ยวช่วยดู กด start game แล้วใช่ไหม กด save mode เอ้ย no save mode นะครับ ก็คือมึงเล่นแล้วมึงไม่เซฟอะ ก็คือมึงเล่นแล้วมันจะไม่เซฟให้มึงอะ เพราะมึง stop ก่อนนะครับ นักพากย์อยู่นี่เองพอดีว่าผมหยุดที่นี่เพราะว่าผมต้องการอธิบายให้คุณว่า ก่อนที่แกจะเข้าไปที่ debug mode อะ ที่แกต้องใส่ SoundTest อะไรอะ แกต้องกดไอ้คำว่าเซกาที่ขึ้นอยู่หน้าจอก่อนนะ คือใช้นิ้วอะไรก็ได้ กด SEGA ที่มันขึ้นอยู่ด้านหน้านะ แล้วพอกดแล้วมันจะได้ยินเสียงตึ้ง เสียงเก็บเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เออ เล่นแบบไม่ no save mode เนี่ย น่ะมึงได้ยินเสียงปะนั่นแหละ เสียงมันจะเป็นประมาณนี้แหละ ถ้ามึงใช้นิ้วกดทีละคำอะ SEGA อะ ไม่รู้ว่าถ้ามึงกด AGES อะมันจะได้หรือเปล่า ไปลองกันเอง ผมไม่ลองให้หรอก แล้วก็ลืมบอกมึงไปอีกอย่างนะว่า ก่อนที่มึงจะขึ้นหน้าเนี้ย หน้าเนี้ย โอเค หน้านั้นแหละ เนี่ย ก่อนที่มึงจะขึ้นหน้าเนี้ย มึงต้องใช้สองนิ้วอะ กดค้างไปที่หน้าจอเว้ย เออ กดค้างไปเลย เชื่อกู มันจะได้ขึ้นไปที่หน้า debug mode อะ ที่มันเป็นสีฟ้าๆอะ แล้วมันใส่ SoundTest อะ เออ นั่นแหละ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ มึงเห็นกันไหมใช่ปะ ว่ามันจะมีเสียงตอนใช้สองนิ้วกดค้างไว้ที่หน้าจออะ เออ นั่นแหละ ถ้าถามว่าถ้ามันไม่กดเป็นไร มันก็จะขึ้นให้เล่นเกมต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นแบบหน้าเริ่มเกมอะ ไม่ใช่แบบเข้าไปหน้า debug mode ที่ใส่ SoundTest เนี่ย โอเคปะ มันก็จะแบบให้เริ่มเกมอะ เดิน ก็แบบเดินเกมอะ เขาเรียกว่าเล่นเกมอะ เออ ประมาณนั้นอะ เออ เอาละครับ ผมก็จะมาบอกโค้ดนะครับ ให้ใช้ไอตัวนี้ในการเลื่อนนะครับ ให้บาร์สีเหลืองอะไปทำยังไงก็ได้อะให้ไปอยู่ใน SoundTest นะครับ นี่ได้มาแล้ว เขียนโค้ดตามนี้ครับ แต่ผมจะส่งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ไปจำเอา 1นะครับ 9 9 2 1 1 2 4คุณก็จะได้ยินเสียงเหรียญนะครับ โอเค ไป Emerald Hill กัน โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ ให้กดไปที่ลิงก์นะครับ แป๊บนึง แล้วก็กด continue นะครับ ว้ายดังเกิน <laughs> ได้เป็นเหรียญเงินอันนี้ครับ แต่ผมจะไม่เอาอันนี้ไง ผมอยากต้องการเปลี่ยน ผมก็เลยต้องกดบนด้านบนนี้ ให้มันเปลี่ยน เปลี่ยน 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 อันนี้ เปลี่ยนยังไงก็ได้ เปลี่ยนกับตัวนี้ยังไงก็ได้ ให้ทีวีอ่ะ มันขึ้นเป็นรูปตัว S อ่ะ เข้าใจปะเนี่ย แล้วกดรัวๆเลย กดปุ่มนี้รัวๆเลย มันจะเสกออกมาแบบโคตรอ่ะ เนี่ย นะมันก็จะเสกออกมาแบบโคตรๆเลย ถ้าอยากแปลงเป็นโซนิกเหมือนเดิมหรอ กดที่เดิมครับ เอาใหม่ ทุกคนก็สงสัยว่าเก็บยังไงอ่ะ ปกติกระโดดแบบ โอ้โอ รู้เลย คุณทำแบบนี้แน่นอน คุณทำแบบนี้แน่นอน กระโดดทีละครั้ง กระโดดทีละครั้ง ช้าครับแมว ช้าเกินไปนะครับ ไม่เอา ไม่เอา เปลี่ยนวิธีในการทำแบบนี้ เร็วขึ้นเยอะจะบอกให้ เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นหนามไง แล้วเวลาหมุนก็จะทำลายตัวทีวีนั่นเอง อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย แมวแมว อุ้ย ได้ชีวิตเพิ่ม
มาได้แล้ว
เอาจ้า เดี๋ยววิดีโอถัดไปถ้าผมว่างผมก็จะสอนแบบ legit อะก็แบบจริงๆอะ ไม่ได้แบบใช้เครื่องมือโปรอะไรนะเอาง่ายคือถ้ามึงใส่SoundTest อันนั้นอะมึงจะไม่มีสิทธิ์แปลงร่างเป็นสิ่งของแล้วมึงก็เสกของไม่ได้ แต่มึง สามารถเป็น Super Sonic ได้เหมือนเดิมก็คือ มึงเป็นมึงต้องเก็บ แหวนให้ครบ50แล้วมึงต้องกดปุ่มกระโดดสองครั้งมึงก็จะแปลงเป็น Super Sonic แต่ระหว่างนั้นอะ แหวนมึงอะก็จะค่อยๆลดทีละหนึ่งทีละหนึ่งประมาณ2วิหรือ1วิไม่รู้ แต่ก็แปลงได้อะ ตรงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> บ๊ายบาย